สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร ประจำเดือนกันยายน 2568 นะคะ ชาวธาตุดินค่ะได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ EP นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย ในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกรที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนก็ถือว่าคุณเป็นคนโสดเช่นเดียวกันนะคะ และยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องคนโสดชาวธาตุดินด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรทั้งคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ8ดาบนะคะ เด็กถือดาบค่ะ The Star และเป็นไพ่ Empress ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาสำหรับคนโสดแบบโสดสนิทเลยอะนะ โสดแบบไม่คุยกับใครเลยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาสาเหตุเบื้องต้นที่ทำให้คุณกลายเป็นคนโสดจนถึงทุกวันนี้หนึ่งเลยก็คือ คุณรักตัวเองมากขึ้น หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายจากความสัมพันธ์ที่มันจบลงไป คุณเก็บตัวเก็บใจมากยิ่งขึ้น หันกลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้น toxic อะไรต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคุณตัดทิ้งเลย โดยที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังอะไรก็คือแบบ พอรู้สึกไม่ดีปุ๊บตัด ไม่ดีปุ๊บตัดอะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหม แล้วก็คุณ healing ใจตัวเองมากขึ้นนะคะ มองเห็นเฉพาะในสิ่งที่เป็น สิ่งดีๆ หรือสิ่งที่มีประโยชน์กับตัวเองมากยิ่งขึ้น อะไรที่ไม่ดีไม่แตะเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนคนที่โสดแต่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณเอง มองแทบจะมองไม่เห็นอนาคตความสัมพันธ์กับความสัมพันธ์ที่คุยอยู่นี้นะคะ มันเหมือนกับว่าตัวเราก็อยากที่จะมี เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ดี แต่ว่า มันก็มามาหายหายอะนึกออกไหม อยากได้คนที่จริงจังจริงใจเหมือนเราอย่างเงี้ย แต่ว่าก็เจอแต่คน ไม่จริงจัง ก็เจอแต่คนที่มามาหายหายคุยคุยแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ยาวนานนะคะ ก็จะเจอแต่แบบนี้นะคะ แต่ถามว่าก็ยังคุยอยู่ไหม ก็ยังมีการสื่อสารอยู่แต่เพียงแต่ว่าไม่สม่ำเสมอเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวธาตุดินที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ ทั้งคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงเดือนกันยายน 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ฮาลาแฟน เด็กถือเหรียญนะคะ 7ถ้วยค่ะ 1ดาบนะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนสำหรับใครที่โสดแบบโสดสนิทเลยนะแม่มองว่าคุณก็ยังโสดต่อนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะ แอบชอบหรือเจอคนที่ถูกใจแต่ก็ ไม่ได้ ยังเหมือนกับยังไม่ได้พร้อมยังไม่ได้ต้องการอะถามว่าชอบไหมก็ชอบนะคะ เหมือนเราแบบ กรี๊ดศิลปินอะไรอย่างเงี้ย กรี๊ดดาราอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเราชอบอะแต่ว่าเราไม่ได้อยากที่จะแบบ พัฒนาความสัมพันธ์เพิ่ม ไม่ได้มีความคิดอยู่ในหัวเลยว่าอยากจะจีบอยากจะคุยอยากจะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมสำหรับคนที่โสดสนิทอะนะคะ สำหรับใครที่สำหรับคนชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ โสดแต่มีคนคุยสถานะความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนในช่วงเดือนกันยายนนี้มีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจกับความสัมพันธ์นี้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ นะคะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าตัวคุณเองก็ ประคองมาตลอดนะความสัมพันธ์นี้นะคะ กับคนคนนี้ที่ยังคุยกันอยู่เนาะ ก็อาจจะมี เหตุการณ์ นะคะ ที่อาจจะกำลังคิดว่าจะไปต่อดีไหม หรือจะตัดสินใจแบบไหนอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกนะสำหรับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่เป็นคนโสดแบบมีคนคุยนะคะ มาดูกันว่าคุณและคนที่คุณคุยอยู่นะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุดินก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่มาดูกันค่ะ ไพ่สองเหรียญนะคะ Lover ค่ะ 7 ดาบนะคะ 3ถ้วย ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่ ตัวคุณก็ชอบเขาแหละนะ ก็ชอบ อาจจะชอบที่รูปร่างหน้าตาตรงสเปคนะคะ อาจจะชอบที่ความ friendly ความ สนุกปัดเฮฮาอะไรต่างๆนะคะ อยู่ด้วยเรารู้สึกแบบไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ย เวลาอยู่ด้วยกันนะ เวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย อะไรแบบเนี้ย แต่ตัวคุณเองก็ยังรู้สึกยังไม่มั่นใจ เพราะความสัมพันธ์นี้มัน อย่างที่เบนบอกว่ามันไม่ได้สม่ำเสมอ มันมามาหายหายนะคะ แล้วตัวคุณเองก็รู้สึกว่า ถ้าหากว่าคุณชอบคนคนนี้แล้วอ่ะ ก็ใช่ว่าคนอื่นจะไม่ชอบนี่ เขาอาจจะคุยกับคนอื่นด้วยก็ได้ ดูเหมือนกับว่าเขามีความลับบางอย่างปิดบังหรือพูดไม่หมดกับคุณนะคะ ซึ่งคุณก็รู้สึก ยังไม่ไว้ใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า คนคนนั้นนะคะ คนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคุยอยู่ เขาคนนั้นคนคุยของคุณทีละรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ มาดูกัน อัศวินถือดาบ 10 ไม้เท้า 2ถ้วย เขาก็ชอบคุณ ไม่ใช่ไม่ชอบนะ เขาก็ชอบคุณอยู่เหมือนกัน Justice ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะ พฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณ มีชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมด้วยนะ มีอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น คนที่คุณคุยอยู่เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาก็ชอบคุณค่ะ แต่เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันดูจะยากลำบาก ดูจะ เหนื่อย นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต หรือทัศนคติ ในเรื่องบางอย่างนะคะ มันอาจจะยังไม่ตรงกัน มัน ไพ่สองถ้วย The Lover เข้ามา มันอาจจะชอบที่รูปลักษณ์รูปร่างลักษณะภายนอก แต่ในด้านของ ในด้านของ Deep Connection ที่ลึกลงไป ในด้านของความคิดความรู้สึกที่ลึกลงไป ความคิด ตรรกะเหตุผล หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่ภายนอกอะค่ะ มันรู้สึกว่ายังเข้ากันไม่ได้เนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นนะคะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ 5ไม้เท้า โอ้ย อย่าตีกันนะเธอ ไพ่6ไม้เท้านะคะ <coughs> Temperance ค่ะ และเป็นไพ่อัศวินถือถ้วย ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ สำหรับคนที่โสดแบบโสดสนิทไปเลยนะ ไม่มองว่าตัวคุณเองโฟกัสตัวเองค่ะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองเนาะ ทำในสิ่งที่รัก ทำในสิ่งที่ชอบ ไปในที่ที่อยากไป ไม่ โดยที่เอาตัวเองก่อน นึกออกปะ รักตัวเองก่อน แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมี แต่ตัวคุณไม่อยากดึงความ toxic หรือความเสี่ยงที่จะ toxic ใดๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ส่วนคนที่ เป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ไม่มองว่า ความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อกันได้อยู่ ก็คือก็คุยกันอยู่แล้วแหละนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์หรืออะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณและเขาอาจจะมีปากเสียงกันจาก <coughs> อาจจะไม่ได้มาจากคุณและเขาสองคน แต่อาจจะเป็นปัญหาจากคนจากรอบข้าง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน1ชาวบ้าน2ชาวบ้าน3หรือปัญหารอบข้างที่ไม่ได้เกี่ยวกับคนสองคน เอ้ย คนสองคนนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับคุณสองคนเนาะ แต่ก็ทำให้อาจจะเกิดปัญหาที่ทำให้ความคิดเห็นไม่ตรงกัน แล้วก็ทะเลาะกันได้ อันนี้ต้องระมัดระวังไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ ไพ่7เหรียญ ไพ่ Emperor ค่ะ Hermit <coughs> 8 ไม้เท้า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะไพ่ในส่วนของคำแนะนำเนาะสำหรับคนโสดแบบโสดสนิทเลยคุณอยู่โสดต่อไปได้เลยค่ะ มีความสุขกับตัวเองใช้ชีวิตให้เต็มที่ไปเลยจนกว่าคุณจะพร้อมนะเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะคะสำหรับคนที่โสดแบบมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนในการตัดสินใจใดๆนะคะดูดูกันไปคุยคุยกันไปนะคะ ศึกษาทำความรู้จักกันในเรื่องราวของนิสัยใจคอไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตหรืออะไรต่างๆ ให้ถี่ถ้วนถ่องแท้นะคะ ไม่ต้องรีบร้อนในการตัดสินใจ เวลาจะช่วยคัดกรองเองนะคะ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID เข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ